โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่เกมของ Minecraft กันนะฮะวันนี้ก็จะมาแข่งสร้างกับมิสเตอร์ณรงค์ฤทธิ์กันนะครับใช่ไหมน้อง
อีกแล้วเหรอเด็กบอกอีกแล้วเหรอ
มึงอีกแล้วเหรอณรงค์นะครับก็ณรงค์ฤทธิ์ก็จะแต่งให้เรานอกจากแบบง่วงนอนนะผมนะฮะก็เราจะมาสร้างบ้านต้นอย่าอะไรมึงเนี่ย นี่เราจะมาสร้างบ้านต้นไม้กันนะผมใน
ฟังไงฟัง
Minecraft นี่นะครับก็สามารถเชียร์กันได้นะผมว่าจะเชียร์ใครระหว่างพี่พีกับพี่แซมนี่นะอย่าลืมเชียร์ด้วยนะผมมาณรงค์พร้อมยัง
นี่ดูบ้างดูบ้าง
ไหนทำไมต้นไม้ <laughs> มันเหลืออยู่แค่นั้นนะโอ้โหนะฮะ
ช่างมันเถอะ
ใช่มันเถอะจะไปสนใจวะเนี่ย ครับก่อนอื่นนะฮะเราก็มาเตรียมของก่อนสร้างกันเลยนะครับผมบ้านต้นไม้ของเรานี่บอกเลยว่าแจ่มแน่ๆนะครับผม
เสร็จแล้ว
ไม่แจ่มนี่ให้ต่อยเลยนะฮะต่อยณรงค์เลยนะครับหยอกหยอกนะครับเอาอย่างณรงค์
ใช่เหรอ ไม่ได้ พอแล้วสร้างแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว
เอ้ยไม่เบาจังเลยเปิดไมค์นินตามที่ปะโถ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไวเกินไวเกิน
หยอกหยอกหยอก
ไหน สร้างแค่นั้นนะเสร็จแล้วปะโถนายก็เกินไปณรงค์ ณรงค์คิดว่ารอบนี้จะชนะพี่วะ
ชนะอยู่แล้วน้อง
เฮ้ยเพราะอะไรวะทำไมถึงชนะวะเฮ้ย
ๆผม
ไม่ได้กันไม่ได้กัน พูดอะไรวะเนี่ย
โหดอยู่แล้ว
คิดยังไงว่าจะชนะพี่พี่ระดับตัวแข่งนะเว้ย แข่งสร้างเนี่ย
แข่งตีกอล์ฟเหรอ
ได้แข่งสร้างเนี่ยปะโถตอนนี้ผมก็เริ่มจัดตกแต่งข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็เราก็จะขุดขึ้นตรงนี้ชึบ
เหรอ ใช่
ให้เป็นบันไดนะใช่เฮ้ยอย่ามาดูนะแอบดูนี่เท่ากับแช่งนะเว้ย
ใช่เหรอ ยังไม่ดูเลย
ทุกคนครับอย่าลืม report ลงนิดนะครับผมช่องนะครับ
ไม่เห็นขยับเลยตายแล้ว
กด subscribe ได้ไหมเนี่ยช่องณรงค์ฤทธิ์เนี่ย
ได้ดีครับก็มาเลยก็มาดีครับให้หมด
ก็มาดีครับนี่ยังไงล่ะ
ให้หมดตี้อ่ะ
ให้กด sub อ่ะนะ
ใช่แล้ว
ถ้ากด sub ไม่ได้อะไรเนี่ย
ได้ใจแลกเบอร์โทร
เจ็ดเค ไม่เอาเบื่อได้ใจบ่อยแล้วอยากได้เบอร์โทรมากกว่า
ได้เลยเบอร์ห้องปะล่ะ
เฮ้ยทำไมเสียงเบาอย่างว่านายเนี่ยโอ้เด็ก
เบอร์ห้องไหมล่ะ
บอกมึงไม่ได้ยินเลยเหรอบอลบี้ เบอร์
หูหนวกเหรอ
เฮ้ยใจเย็นคนดูฮัลโหล
อ้าวเหรอ
อันนี้คนดูเอง
โทษ เหรอนึกว่าพี่แซม
คนดูเอง
นึกว่าพี่แซมจะด่าเลย
เฮ้ยจะด่าน้องต่อยกับพี่ไปล่ะฮะหนึ่งหนึ่งกับพี่ไหม
ก็มาดิก็มาดิครับ
ก็บ้านต้นไม้ผมเนี่ยบอกเลยว่าน้องๆสามารถเอาไปทำตามไม่ได้นะครับผมหยอกหยอก สามารถเอาไปทำตามก็ได้นะฮะเนื่องจากบ้านผมเนี่ยจะเป็นบ้านอันดับหนึ่งของทุกวงการ
ทำไมอ่ะ
สร้างบ้านหยอกหยอก
วง อ้าวเหรอนึกว่าวงการบาร์บี้บาร์บี้บาร์บี้
บาร์บี้ไฮ แล้วลงนี้ได้ข่าวว่าเล่นบาร์บี้ไหมเมื่อคืน เห็นทำอะไรกับบาร์บี้ดังอีแอดอีแอดอีแอดเสียงเตียงดันดันดังเลยอีแอดอีแอด
เฮ้ย พูด เฮ้ย
ทำอะไรกันวะ
นั่นมันพี่แซมทำ
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไอ้ปิ้นเด้ออ้าวเกี่ยวอะไร
ใช่เหรอ
ไอ้พี่บอกเดี๋ยวเกี่ยวอะไรวะเนี่ยนี่ขนาดกูไม่ได้มาอัดคลิปกูยังเกี่ยวเลยเนี่ย
ไอ ไอปีนี่ทุกคลิปเลยนะ
ไม่ถึงอะไร
มาคลิปเรานี่ทุกคลิปเลย
ได้มันอยู่ในคลิปแต่มันไม่อยู่ในคลิปงงไหม
มีแค่ชื่อที่จารึกไว้
เออใช่ คือมันคน
เฮ้ยเดี๋ยว
ฉลาดน้อยเท่านั้นที่จะมีชื่อเราโดยแบบว่าผู้เล่นหยอกๆนะ
วันนี้จะทำบ้านให้ปิ้นดีกว่า
ไอ้นี่มอบบ้านให้ปิ้นมาเนี่ย
จารึกเลย
ก็คือณรงค์ก็ทุกคนจะสงสัยนะครับว่าปิ้นกับณรงค์เป็นอะไรกันเป็นแฟนกันนะครับผม
ไอ้ก็บ้าแล้ว
เฮ้ยไม่เบาเนี่ยไม่ได้ยินเลย
บ้าไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่นะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอได้ข่าวว่าคบกันอยู่ไหมเหรอ
ตอนไหน
อ๋อตอนที่แล้วไงตอนที่หนึ่ง
เฮ้ยเมื่อบ้า
เฮ้ย บ้าไปเนี่ยณรงค์ชอบณรงค์ฤทธิ์นะครับผม
ใครนรงค์วะ
ณรงค์
ทุกคนก็ยังไม่รู้จักณรงค์ก็อย่าลืมไปกดติดตามได้นะครับ
ไม่กดได้ไหมอ่ะพี่ ช่องอย่างนั้นจะไปกดติดตามนะครับน้องๆหยอกหยอกก็ณรงค์ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเดี๋ยวนี้ก็กลับมาลงเพราะผมนะครับผมเป็นคนบุกเบิกณรงค์ให้มาทำคลิปเองนะครับ
ตบ ตบ เยโด
น้องๆสามารถไปกดติดตามช่องณรงค์ได้ที่ใต้ description ครับผมนะฮะ ใช่ไหมณรงค์
ดิสกิปดิปดิปชั่น
ใต้ description หรือว่านะ ช่องณรงค์นี่ทำเกี่ยวกับอะไรบอกคนดูได้ปะ คนดูอยากรู้
หลายอย่างเลยทดสอบสังคม
ทำแล้วใช่ลุง
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มี
ใช่เหรอ ยังไม่มี
อ๋อไม่มีช่องใช่ไหม
ช่างผมก็ทำ Free Fire นะไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่มีมึงทำ Free Fire เลยเหรอ
บ้า
เออ Free Fire
ใครทำวะ
แล้วลงกากไง Free Fire เล่นใช่ไหมกากไงเนี่ย
ก็มาดิครับให้หมดตี้อ่ะ
มันถึงให้คนดูหมดตี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
อะไรวะนี่เหรออะไรวะนี่เหรอก็คลิปนี้อาจจะดูแบบเบลอๆนะครับผมนอกจากณรงค์ฤทธิ์เขาเป็นเกย์เกินไปนะครับน้อง
อะไรมันน่ะ นั่นมันพี่แซม
ๆเฮ้ย พูดงี้ต่อยไหม
ไอ้ยยอมรับความจริงไม่ได้ดิ
ไม่ใช่เฮ้ยพี่มีผัวมีเมียหมดแล้วอะไรวะเนี่ย
ผัว
หมายถึงว่ามีแฟนแล้วอุ้ย
ผมไงแฟนพี่
ว้ายไม่นะว้าย
แต่งงานกันแล้วด้วย <laughs> พี่แซมไม่ยอมรับความจริงทุกคน
มึงเป็นเกย์ป่ะเนี่ยณรงค์
ไม่ได้เป็นพี่แซมมาเป็นขอแต่งงานผมเองอะ
ไม่เหรอวะพี่เป็นเกย์ เกย์อะไรหล่อจะหล่อขนาดนี้
ก็พี่ เออ
ลาลา มึงบ้าปะเนี่ยณรงค์ฤทธิ์
ลา วีลาเลย
1 2 3 4 1 2 3 4ทำไมตรงนี้มันเตือนวะ แต่ผมทำบ้านไม่ตรงกันนะเนี่ย
ผมสร้างครั้งแรกนะบ้านต้นไม้
เฮ้ยไม่ได้ถาม พูดเยอะเนี่ยไม่ชอบหยอกหยอก
อ้าว ตกตกกระบาล
รักหล่อจริงหยอกเล่นไง
ตกกระบาลเหมือนพี่ตาเลย
เฮ้ยใครวะพี่ตาเฮ้ยมึงเอาชื่อใครใหม่แล้วเนี่ย
มาอีกแล้ว ไม่รู้ครับ
อย่าคนชื่อหน้าตาไม่ดีมาอยู่ในช่องเราดิ
นี่ไงนี่ไง ที่ชื่อว่าแฟนตาสายดำ
<laughs> ใส่ดำเยอะวะ
<laughs> ไม่
น้องมาไออะไรวะเนี่ยมึงพูดอะไรถึงกูวะเนี่ย
ด่าทั้ง ด่าทั้งวันเลย เป็นโรควะเนี่ย
ก็สามารถมาดู live stream ผมได้ที่ช่องนีโม่นะผมจะใส่ไว้ใต้คลิปชั่นผมใส่ทุกวันเลยครับอย่าลืมไปกดดูกันด้วยนะก็จะมี บอกถึง story ใหม่ที่เราจะทำไหมบอกไหม
บอก spoil
ไม่บอกอย่าหลอกถามนี่มาต่อยมั้ง <laughs> ยอย
ก็จะเป็นหนังที่มีชื่อว่า Minecraft
ไม่ครับผมจะทำ story เรื่องนึงผม story ที่มีชื่อว่า Minecraft หยอกนะครับไม่ใช่ Minecraft มันก็ Minecraft แหละเนาะแต่เป็น Minecraft เกี่ยวกับ เป็นหนังเกี่ยวกับซอมบี้นะผมก็สามารถมาดูช่องผมได้นะครับผมอีกไม่นานนะประมาณเดือนหน้านี่เองนะจะ มาฉายดูกันนะผม
อีกไม่นานครับประมาณเดือนหน้าเนี่ยแหละ
ใช่ไม่นานผมไม่
ปี
ให้ทุกคนรอถึง5 ปีหรอกผมบอกเลย เฮ้ยนรงค์พูดเลยเนี่ย
เฮ้ย
ฮะพูดอะไรเนี่ย ไม่น่าจูเลย
พี่แซมมาพูด
หื
พี่แซมมาพูดผมไม่ได้พูด
นะผมก็เราดูได้ story เป็น story เกี่ยวกับซอมบี้นะผมชื่อว่า The Walking Craft นะฮะผมจะอยู่ใน story ผมนี่นะประมาณเดือนหน้านะผมทุกคนรอดูกันได้เลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าไม่สนุกแน่ผมจะดูเลย อ้าว ตกลงดูได้หรือดูไม่ได้วะนรงค์
อ้าว เด็กดูได้พี่
นรงค์อยากดูเปล่า story พี่อะ
ก็อยากดูครับพี่
เด็ดเคดีมากเลยเนาะ น้องนี่เก่งจริงๆเลยนะปากเก่งจริงเลยเราเนี่ย
ถ้าจ่ายเขาจ่ายฟรีทั่วไทย
น้องน้องจะบอกใครนะ <coughs> ช็อปไซโคนส่งฟรีทั่วไทย
ขายอะไรอะครับ
<laughs> ขายนรงค์ฤทธิ์
เฮ้ย ไม่มีใครซื้ออะ
<laughs> ทำไมวะ
ขายไม่ออก
วายของเน่าไง ของอย่างงี้ใครจะไปขายวะใช่ไหมใครจะไปซื้อวะ ใครอยากซื้อนรงค์ฤทธิ์สามารถกดคอมเมนต์ว่าเชียร์พี่แซมได้นะครับ
ไม่ เด็กบอกไม่กดไม่กดเขาไม่กด
ไม่ไร ทำไมวะ
ณรงค์มันโง่
นรงค์เสียงเบามากเลยนะนี่เหรอ
ณรงค์มันโง่
นรงค์ฤทธิ์เหรอ
เข้าใจยัง ใช่แล้ว
เฮ้ยไก่คันไก่คัน
เกมไหมในเกมมันมีไก่ไม่รู้เหรอ
อ๋อในเกมเหรอเออว่ะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า
อัปเดต
Minecraft พัฒนาขึ้นนะครับมีไก่ขันด้วยเมื่อกี้ทุกคนได้ยินไหมว่าไม่ได้ยินหรอกเสียงเพลงน่าจะกบนะฮะกบเกลื่อน
กบ
กบขี้เกลื่อนในนรงค์ฤทธิ์นะครับ กบขี้เกลื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
หยอกนะหยอก
ไม่มี
ก็คำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผม
เขาขอบคุณ
ขอบคุณทำไมวะ เชิบเชิบเชิบ นรงค์ชอบช่องไซโคนเปล่า
ชอบครับ
เย็ดเคเขาจ่ายปะเนี่ย
เขาโง่เขาโง่ดี
อะไรนะ
เปล่าครับพี่
เดี๋ยวไม่แปะช่องนะไม่แปะช่องนะ
เออ
นี่คือการขู่นะถ้าทำอะไรไม่ดีกับพี่พี่จะไม่แปะช่องเป็นไงล่ะขู่ อารมณ์เหมือนทำร้ายร่างกายปะเนี่ย
ใจร้าย ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว
<laughs> ใจร้ายอย่างนรงค์ ต้องทิ้งให้อยู่เฮ้ยบ้านนรงค์นี่เอ้ยทำอะไรน่ะ
ยานอวกาศ
ส่องได้ปะส่องได้ปะ
ก็มาดิ
เฮ้ยก็มาดีครับทำไมล่ะอ๋อหมายถึงว่าดูใช่ไหม
เอาเปล่า
นรงค์ทำไมบ้านนรงค์ไม่สวยเหมือนบ้านพี่เลยวะมีคนถาม
เฮ้ย ก็ผมสร้างไม่เป็นไง
อ๋อเหรอทำไมบ้านพี่แซมสวยกว่า
ผมไม่ถนัดสไตล์นี้ไง
ทำไมบ้านพี่แซมสวยกว่ามีคนถาม ไม่พี่ถามเนี่ย
เฮ้ยก็พี่แซม
เฮ้ยทำไมไก่ขันไวยังวะเนี่ย
ก็ บ้านต้นไม้ก็ต้องเลี้ยงไก่เป็นธรรมดา
เหรอ เป็นสูตรใช่ปะ
จะทำฮะ
เป็นสูตรใช่ปะ
มันเป็นแบบการหวังแชมป์อะ
แชมป์อะไรวะก๋วยเตี๋ยวเรือปะเนี่ย โอ้แชมป์ KRK
ใช่แล้ว
แชมป์ KRK น่ะนะเขาเป็นคนดีมากเลยนะครับผมทุกคนครับอย่าลืมกดชอบ subscribe ช่องไซโคนด้วยนะเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
บันไดเป็นหา
โอเคนี่คือบ้านต้นไม้ของผมนะครับน้องๆเป็นไงล่ะ โอ้ยบ้านต้นไม้โคตรแจ่มเลยวะ
ไม่เท่เลยครับพี่แซม
ฮะ
เด็กบอกไม่เท่เลยค่ะ
เอ้ยไหนไม่มีใครคอมเมนต์เลยมีแต่คนบอกว่าพี่แซมน่ารักพี่แซมหล่อจังเลยโอ้พี่แซมอย่างงู้นอย่างนี้
เย็ดอ่ะ
โอ้โหแต่ความจริงนั่นคือความจริงนะครับ
จริงไปเจอ จริงไปเจอ
สามารถกด subscribe ช่องไซโคนได้ <laughs> โปรโมทอย่างเดียวเลย
กดอีกแล้วกดหลายรอบจังเลย
<laughs> กดรอบเดียวพอแล้วน้องๆอย่าไปกดหลายรอบแล้วเดี๋ยวมัน unsub ถ้าใครที่ชอบช่องณรงค์ฤทธิ์ก็สามารถไป
อันไปเลย
report มันได้นะครับผม
ได้เลยไม่เอา
เอานี้ไหมใครที่เชียร์ผมก็ไปเชียร์ที่ผมนะครับใครที่เชียร์พีก็เชียร์ที่ผมนะฮะ
ฮะมีค่าเท่าเดิม
เอาละวะ มันคล้ายๆกันป่าวะ
ไม่คล้ายเลยพี่ได้กำไร ล้วน
เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย แล้วลงทำไมช่องไซโคถึงดังจังวะ ดำถือดำจังวะ ฮะ
ผมก็บริจาคคนดูไปให้ตั้ง70 ล้านคนนะ
ว้าจิตบ้าเลยว้า กี่คนนะ
70 ล้านคน
ว้าสิบลากุลา อะไรวะเนี่ย
ตายยัง
นี่มีเด็กบอกว่าต่อยกับผมไหมครับพี่
ก็มาดิน้อง
เฮ้ย
ก็ไม่ได้เสียววายอยู่แล้ว
มึง จะต่อยกับเด็กเหรอ โหดจังวะ ทุกคนครับก็อย่าลืมไปกดช่องไซโคนด้วยนะ
นี่ไง เนี่ยน้องแฟนต้า
<laughs> สายดำปะเนี่ย ก็ผมจะบอกเล่าแบบอย่างหนึ่งครับผมก็แบบว่าในไลฟ์นะครับผมจะมีน้องคนหนึ่งนะเขาชอบใส่เดี่ยวนะลงลิ้มรูปเป็นอะไรนะครับ
เฮ้อ
ผมยังงงเลย
ปั่นประสาทชิบหายเลย
ฮะ
ปั่นประสาทชิบหายเลย
ก็เขาเป็นสายดำไง ก็เขาเป็นใน
ไม่ทาง
live stream นะผมก็อย่าลืมมาดูผมก็ได้นะมันอย่าลืมมาดูผมกันด้วยนะทุกคนนะใครที่แบบว่าอยากมาดู stream สดแบบของพี่ไซโคนะครับ มาดูสดได้ที่ช่องผมเท่านั้นนะฮะช่องนั้นลงไม่มีให้ดูนะครับผมอย่าไปดูเลย ช่องไร้สาระ
มีนี่ไง
มีอะไร
คลิปล่อนเร็ว
เฮ้ย
ล่อนเร็ว
ร่อนเดี๋ยว มึงมันยาอ่อนปะหนีตลาดล่างปะดีเหรอร่อนเอวเนี่ย ผมว่ารู้สึกว่าบ้านต้นไม้เนี่ยผมอาจน่าจะคัดแล้วก็อาจถึงน่าจะแบบไปจุดเฟอร์นิเจอร์เสร็จเลยนะบางทีนะเพราะว่า ผมน่าจะคัดอะเพราะว่ามันนานนะผมใช้เวลานานมากเลยในการทำเนี่ย
นานดิ
ใช่อาจจะคัดนะครับอาจคัดแบบว่าตอนเกือบแบบเสร็จไปแล้วนะน้องๆจะได้ลุ้นเลยว่าเฮ้ยบ้านพี่ชายจะออกมาไงวะจะแบบสวยขนาดไหนวะเนี่ยประมาณนั้นนะ น้องๆจะไปลุ้นกันแล้วกันเพราะว่าบ้านมันใช้เวลานานในการสร้างนะบ้านต้นไม้เนี่ย ไม่เชื่อน้องๆลองมาสร้างดูเองไม่เชื่อ สร้างเองดิดูทำไมเนี่ยคิดแข่งสร้างเนี่ยหยอกหยอกหยอกนะ
เฮ้ย
แต่คลิปนี้พี่พูดมากพี่ขออภัยด้วยนะครับ เป็นแค่เจตนารมณ์นั่นนะไม่เด็กทำไม
จริง จริงเหรอครับ
เด็กคุณบางคนถามบ่อยนะทำไมพี่ณรงค์ฤทธิ์มาทำไมพี่ปาไม่มา
ถามว่า พี่ปาเลิกกับพี่แปมพี่แจมแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ทีนี้ผมเป็นกิ๊กใหม่ครับ
มึงอยาก ครอบครัวเขาแตกร้านนี่เหรอ อ๋อนั่นลงลิคือกิ๊กใหม่ของผมเหรอ
ใช่แล้ว
ก็เลยยาวปะนี่อ่ะ
มันเป็นเรื่อง
ไม่จริงนะครับไม่จริงน้องๆอย่าไปเชื่อ
ที่เป็นเรื่อง
คนบ้ากามลามกจกเป็ดเนี่ยแบบนี้ครับผม
จริงที่พี่แซมหลบไม่ได้
เรื่องจริงคือว่า
พี่แซมเป็นเมียผม
เฮ้ย
จริง
ไม่จริง ตัดออกตัดออก
อย่าไปบอกใคร อย่าไปบอกใครนะครับน้องๆ
น้องก็จะไปบอกใครนะครับว่านั่นลงฤทธิ์อะแฟนมันชื่อบินอีบีซี เอ้ยมีคนแอบดูผมทุกคน
ไม่ อะไรอะไรผมบินดูบ้าน
มึงแอบมาดูเชื่อปะล่ะรู้นะ
บ้านใหญ่ชิบหายเลย
ไม่ใคร
บ้านพี่อะ
อ่ะแล้วมึงแอบดูปะล่ะ
ไม่
แอบดู
ตอนไหนวะ
ก็ไม่เมื่อกี้มาถามมึงพูดอยู่เลยว่าบ้านพี่ใหญ่ยังวะ
ไม่หมายถึงคลิปก่อน
ในคลิปเนี้ย
นี่ไม่รู้ไม่รู้เลย
เออจะทำเนียนะดูแล้วก็บอกนะ
ไม่ดูเลยไม่เห็นขยับเลย
ทุกคนครับดูครับเด็กอย่างนี้นะฮะ
ตายเลย มันตายแล้วพี่
สมควร น้องสมควรแชร์น้องสมควรแบบว่าเชียร์ปะล่ะนะครับ พี่พูดเล่นนะก็สามารถเชียร์มันได้นะครับมันก็ไม่ได้มีพิษมีภัยหรอกไอเนี่ยมันก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่ง
สมควรเลย ก็คนมันจะเป็น
ที่รอรวยเก่งอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมัน
จะมี จะ
เกมอะไรวะเนาะ
จะมีพิษได้ไง อะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลยจริง
ฮะ มาทุกคนครับตอนนี้บ้านเราก็เกือบจะ <coughs> จะอะไร
จะ
ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมนี่รั้วคนละสีด้วยรั้วนี่หลายสีชิบหายเลยนะป้าผมเนี่ยดูนี่ผมไปดูภายนอกก่อนประมาณนี้นะครับนี่เราก็ตกแต่งเพิ่มนะฮะนี่คือบ้านต้นไม้ของเราเองนะผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับน้องๆ
เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วพี่แซม
ก็อย่าลืมเชียร์พี่ด้วยนะครับ
ถ้าไม่สวยอ่ะ
บ้านพี่เนี่ยอันดับหนึ่งของโลก
ถ้าไม่สวย ไม่ถ้าไม่สวยล่ะ
ไม่สวยให้ต่อยหน้านะลงเลยเดี๋ยว
โอเคตามแผน
ต่อยเลยเหรอ
ได้เลย
ต่อยจริงนะเนี่ย ต่อยจริงเปล่านะลง
บ้าน ไม่จำเป็นต้องมีประตูแต่เลยให้หมดตี้
ทำไมถึงต่อยนะลง
ให้หมดตี้อะ
ให้ตีหมด นี่ผมกำลังเลื่อนเอาต้นไม้ข้างล่างมันลงมานะผมมันดูสวยงามขึ้นนะฮะ
ใช่แล้ว
นะหมดทำไงว่าลืมแล้ว นี่อ่ะอย่างนี้นะครับ โอเครู้สึกว่าบ้านมันจะสวยงามขึ้นนะฮะเพราะมีระดับแข่งสร้างระดับโลกแบบผมอยู่นะครับ
โรคอะไรโรคระบาด
น้องๆสามารถเชียร์ผมได้นะครับฮะ
โรคระบาดปะเนี่ย
โรคเบาหวานนี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ยดูความดัน
เฮ้ย
ความดันนั้นลงฤทธิ์
ตายหมด เฮ้ยไม่มี
หยอกหยอก นั่นรีบิโลปะเนี่ย
ฮะ
ฮิโร่ปะเนี่ย
โรคอะไร
โลกโง่
มีดิ
เฮ้ย พี่นี่ไงวะ เชิบเชิบ เชิบเรียบร้อยนะครับ บ้านผมเนี่ยสวยแน่นอนทุกคนก็จะว่าผมนี่
เฮ้ยใจเย็นใจ
อืม
ใจเย็นใจเย็น
เจนคืออะไร
อย่าออกอย่าบอกอย่าออกอาการเยอะ
อ๋อเมื่อกี้ไปดูดมาตัวทีนะ
เฮ้ย
ดูดเยอะดูดเยอะถึงว่าดูดน้ำหิวน้ำเนี่ย
หยาบ อ๋อ
พูดอะไรไม่น่าไม่พูดอะไรไม่น่าฟังเลยนะลุง
นี่เมาส์หายเมื่อกี้
น้องๆเชียร์ผมมะเนี่ยถ้าน้องๆไม่เชียร์ผมนะผมต่อย
ใจ
<laughs> นรงฤทธิ์นะ
เฮ้ยอะไรก็ผมเนี่ยตายพอดี
โทษนรงค์ได้ไหมนะ
ได้เลย
นี่คือบ้านของผมนะครับน้องๆก็อาจจะสวยที่สุดในโลกก็ขอโทษนะครับที่สวยเกินไปเกินหน้าเกินตา
ได้ถามไหม
มันเกิดมาทำไม
เกิดมาเพื่อ
อะไรไอ้นี่เราคนแผ่นดินหยอกหยอก โอเคไปเราตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
ยังไม่
ไปเลิกขึ้นมาบนเดี๋ยวครับผมนี่ครับ นี่คือบ้านของเรานะนี่ผมบ้านเตียงนอนตรงนี้2เตียงนะผมแล้วก็จะมีห้องกินข้าวอาหารนะครับผม งงไหมห้องกินข้าวอาหารเป็นไง
ก็กินข้าวกับกินอาหาร
เฮ้ย เก่งมาทุกคนครับไอ้นี่ IQ 100นี่หว่า
700,000นะเนาะ
ไม่ถึง IQ เหรอ
สมอง
ติดลบไปะเนี่ย
เพิ่งรู้เหรอ
IQ ติดลบไปเว้นกะ
โง่อยู่ขั้นที่โง่มากเลยครับ
ใคร
ผม นรงค์
นรงกระโปกกระโปกกระโปก ทำไมนรงถึงชื่อนรงวะถามจริงดิทำไมไม่ชื่อว่าพีให้ทำไมต้องให้พี่เรียกนรง
แล้ว เราไปทำไมพี่ชื่อเป็นชื่อว่าโง่อะแล้วพี่ชื่อแซมทำไม
ง่ายแล้วทำไมมึงต้องตั้งชื่อกูนางโง่ด้วยมึงใส่เดียวกับกูเปล่า
เอ้า ก็บอกไงแนะนำไง ทำไมพี่ต้องชื่อแซม
ต่อยกับเพื่อนกูไม่เอา
ทำไมไม่ชื่อปลา
มาต่อยกับเพื่อนกูไม่เอาอ่ะ
ทำไม ทำไมไม่ชื่อไมกี้
ทำไมไม่ชื่อ แฟนตา
เฮ้ย ก็ชื่อนั้นนะโดดต่อยกับผมทั้งวันอ่ะ
ฮะ <laughs> มีอะไรเขาไปเลยเอ้ยใครทักเฟซมาเนี่ยไม่เห็นเท่เลย ลงทักทำไมน้องลงทักมาทำไมเนี่ย
ต่อเลย มันเป็นพาร์ท
ใส่กับเดียวกับเพื่อนกูไม่เอา คือบ้านผมเนี่ยก็สวยไปก็ขอโทษด้วยนะครับ คือมันอันดับหนึ่งทุกวงการในการสร้าง
เฮ้ยเฮ้ย
ผมขอโทษในการที่ว่าบ้านผมสวยเกินไปด้วยนะครับ
สร้าง ใน Fortnite ไม่เห็นสร้างสวยแบบนี้เลย
น้องๆเฮ้ย Fortnite มันเกมต่อบล็อก
ก็ใช่ไง
มันคนละเกมมันปะล่ะ
ก็สร้างเหมือนกัน
ตรงไหน อันเท่าไหน
อันเท่านี้
อยู่ในไหน
อยู่ในกางเกง
มองเห็นไหม
ไม่เห็นเล็กเกิน
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วได้มาของไอ้
เฮ้ยของกับพี่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ของคนอื่น
ของไอ้ปิ้นแล้วกันไม่รู้ด่าใครดิ
โอเค ไม่รู้จะด่าใครด่าปีเลิน ขอโทษด้วยนะเพื่อน
ไม่รู้ ก็ฝากติดตาม story ซอมบี้ด้วยนะผมนะอีกไม่นานเราจะทำเนาะอีกไม่นาน
คือ story ผมก็เป็นพระเอกเอง
ไม่ให้เป็น ไอเวน
ก็เป็นอะทำไมใคร
ทำไมไม่ให้เป็นอ่ะทำไมอ่ะไม่ให้แสดงแล้วลบแบบทิ้งเลย ก็ใครอยากดูไปทำผมทำแบบสามารถไปดูได้ที่
ได้ดิ ช่องมิสเตอร์ณรงค์ฤทธิ์นะครับ
ไม่ ช่องไซโคนะครับรอดูได้เลย
อ้าวเหรอ
รอดูได้เลยทุกคนได้ดูแน่
ไม่ว่าช่องมิสเตอร์
ลงมาเสร็จยังพี่เสร็จแล้ว
แล้ว ไก่มันชื่อว่าชิคเก้นใช่ปะ
ใช่เสร็จแล้วเสร็จยัง
ไก่ละ
โอเคนะผมรอนลงรีเสร็จแล้วกันเนาะผมอะ เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
มาดูบ้านนรงก่อนเลยก็ได้มาไหน
อีกแล้วได้ได้
อุ้ย บ้านนรงโอ้โหทุกคนครับนี่คือบ้านต้นไม้นะฮะนรงมันเข้าเสื้อเองมากเลยว่ะ
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
แบบอูกาอูกานะครับ
ทาซาน
เรือทาซานไง
นี่ผมจะมารีวิวจุดแรกจุดแรกก็เป็นแบบฟาร์มข้าวแล้วไว้กินเวลาหิวนี่ เอ้ยพังไม่แฟร์เลย
<laughs> อ่ะฟังข้าวเสร็จแล้วกันต่อครับเดี๋ยวข้างบนหน่อย
ก็ไปดูนี่ตรงนี้จะมีฟาร์มไก่
สร้างใหญ่ไปไหนวะเนี่ย
ไก่ไก่ ไก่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  เอ้ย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 
เออ เฮ้ยออกมาไก่
เอ้ยไก่ไก่นี้ไก่นี้
หลุดไหนไหนไหนเดี๋ยวดูข้างบนหน่อย
ด้านบนก็จะเป็นแบบนี่ธรรมดาเดินขึ้นมาปั๊บเจอห้องนอนเลยเตียงนอน
อ๋อห้องนอนมีเตียงอ๋อมีแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ธรรมดามีพวกตู้นะครับผมเตียงนอนนะแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์หลายๆเนาะ โอเคห้องกินข้าวตรงนี้
ออร์แกนิกเลย ใช่แบบออร์แกนิกอันนี้ก็สูดอากาศ
เออมันเหมือนทาซานเลยอ่ะเออจริงมันเข้า skin เองมากเลยเว้ยพี่บอกเลย นะครับผม
นี่อันนี้บ้านหลังนี้มันอยู่ในจินตนาการของผมอะ
เออใครที่ชอบสไตล์แบบว่าอูกาอูกาทาซานก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะผมเนี่ยไอไก่ไม่ชอบเนี่ยไก่หนีมาบ้านพี่นะลง
ผม เชื่อป่ะ พี่แซม พี่แซมเชื่อป่ะผมชอบตรงนี้ที่สุดละตรงนี้มัน
เออสวยนะสวยสวยสวย
ผมสร้างสวยที่สุดตรงเนี้ย
พี่
ตรงอื่นไม่
ไก่เองมาบ้านพี่แล้วเนี่ย
ไปไม่ได้ เหรอ
เออแล้ว
เดี๋ยวเอา
พี่ว่าพี่ชอบนะเว้ยบ้านเองเนี่ยมันสวยเลยเว้ยตรงเนี้ยโคตรสวยเลยแม่งสวยจริงมันเหมือนป้อมอ่ะเราเหมือนป้อมแบบ
สวยจริง เออ
สตะไคร่ขึ้นอ่ะ
แต่ ถ้าเกิดผมแก้ไขตรงนี้ให้เป็นป้อมเหมือนกันอะสวย
พี่แล้วเนี่ยมันมาบ้านพี่แล้วเนี่ย <laughs> มึงโหดจังวะ
ปามีดแบบ
อ่ะ ดูบ้านพี่ก่อนนี่คือสไตล์บ้านพี่นะผมนี่ครับขายึดมีหมดนะผมบ้านไม่ลอยฟ้า
ไหน อะไรเนี่ย ไม่เท่ไม่เท่เลย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะผมนี่ครับตรงนี้เป็นจุดแบบว่าดูข้างนอกก่อนดูข้างนอกก่อนมึงรีบขึ้นไปไหนน่ะ
เออ
แล้วผมอันนี้เป็นสไตล์แบบว่า ศิลปะนะครับผมน้องๆนี่ครับเป็นสไตล์ศิลปะนะศิลปะนะครับ
โลกว่ะโลกชิบหายเลย
มันเหมือนมันก็เป็นบ้านต้นไม้ไงนี่ขึ้นมาเดี๋ยวพาดูข้างบน เนี่ยขึ้นมาเลยชั้นแรก
ไหน
จึ๊บ
ชั้นหนึ่งมีอะไร
ไม่มีชั้นแรกไม่มีชั้นเดียวมันมีอยู่ชั้นเดียวแหละ
ก็ชั้นหนึ่งไง
นี่ผมนี่ครับตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะผมดูตรงนี้ก่อนไปรีบไปไหนเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะผมแล้วก็มีพวกโต๊ะกินข้าวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น คอมพิวเตอร์นะครับผมเนี่ยเป็นไงบ้านต้นไม้มีคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ
โง่เกินความเป็นจริงครับไม่โอเค
ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนและมีหนังสือแล้วมีโคมไฟนะผมแล้วก็ตรงนี้เป็นโทรทัศน์นั่นเองนะครับ
ไม่ตกใจหมด
ว้าไปแกเท่ละสีนะฮะ
ทำไมไม่ถอยหมอนเนี่ยไอเนี่ย
ไม่ถอยมันเป็นต้นไม้ไงต้นไม้แบบให้นึกถึงธรรมชาติไงเอ
ทำ ลก
อเนี่ยตรงเนี้ยต้นความจริงตรงนี้ก็ยืนได้นะตรงเนี้ย เฮ้ย
เอ้ย
ทุบอะไรเนี่ย
บันไดพังไม่เกี่ยว
นี่ตรงเนี้ยก็ยืนได้นะตรงเนี้ยปกตินะผมก็ ใครชอบบ้านสไตล์แบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะผมเจอใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไซโคแล้วก็มิสเตอร์นาลงลิงก์กันด้วยนะผมเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายจุ๊บ